สวัสดีครับ มาอีกแล้ว คราวนี้มากับ คู่นี้ครับ Nike Vaporfly Next Percent 2เดี๋ยวนี้เรามาคุยกัน เกี่ยวกับคู่นี้ครับ ก็ Next Percent 2 ก็คือ เป็นตัวที่ 2 ต่อจาก Next Percent ตัวแรกเนาะ ตัวเนี้ยมันจะ เป็นสีของ โอลิมปิก ครั้งนี้ที่เพิ่งผ่านมานี่เอง ก็คือ อย่างสีเนี้ยเขาจะเรียกว่า เป็น Rawdacious Pack มันคือจะเป็นสีโทนเนี้ยครับ ขาวชมพูแดง เนี่ยประมาณเนี้ย หลายๆรุ่นเลยก็จะทำออกเป็น โทนสีแบบนี้ จะเป็น Rawdacious Pack ก็ ตัว 2 กับตัว 1 มันต่างกันยังไง คือตัวแรกเนี่ย ในเปอร์เซ็นต์ตัวแรก Upper จะเป็น Vapor Weave นะครับ ส่วนตัวเนี้ย ตัว 2 เนี้ย จะเป็น Engineer Made เนี่ยครับ ผ้ามันไม่เหมือนกันปะ มันจะเป็นผ้าเมตร ผ้าถัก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 แบบนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะโปร่งๆหน่อย มันจะดู ให้ตัวกว่า ตัวแรกที่เป็น Vapor Weave Vapor Weave มันจะเหมือนเป็นแบบพลาสติกอะ แล้วมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มันจะกระชับ เข้ารูปเท้า มันไม่สามารถยืดหยุ่น ได้เหมือนแบบ Engineer Made ตัวนี้ แล้วก็ตัว Next 2 เนี่ย เชือก จะเป็น หยักๆ แบบนี้ครับ จะเหมือนกับตัว Alpha Fly 1% ที่เชือกแบบนี้เลย ตรงปลายเชือกก็จะเป็นตา Nike อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ตาธงหมากรุก แบบนี้ครับ ส่วนตัวลิ้นก็จะบางๆ เหมือนตัวแรกเลย คล้ายๆกันเลยครับ เหมือนกัน ส่วนตัวลาย Nike ตัวนี้ นี่ ด้วยความที่ว่ามันเป็น Engineer Made อ่ะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร ลายมันจะไม่เนียนเหมือน กับตัวแรกที่เป็นผ้า Vaporweave มันก็จะแบบสีดำทั้งอัน แต่นี้มันก็จะเหมือนสกรีนลงไปใน Engineer Made ก็จะเป็นแบบเส้นๆแบบนี้ ส่วนด้านข้าง เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นพลาสติก ที่เป็นรูป Nike แล้วก็เหมือนเป็นใช้สี ตวัดตวัดตวัดเอา ส่วน Heel Counter ก็จะเป็นเหมือนเดิม คือด้านในจะมีบุเป็นนวมนิ่มๆนวมนิ่มๆเนี่ยครับ แบบนี้ ส่วน ตัว พื้นรองด้านใน อันนี้มันจะติดไว้นะ มันแกะไม่ได้ จะเป็นสีชมพู นี่ครับ จะเขียนว่า 2021 นี่มันแกะไม่ได้นะ ผมพยายามดึงแล้วมันไม่ได้ มันติดกาวไว้ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็คือตัว Next Percent อะ ตัว Midsole มันจะเป็นZoomX เหมือนกัน ทั้งสองรุ่นเลย ส่วนตัวพื้น จะเป็นพื้นยาง ก็เหมือนกันครับ ไม่ต่าง กับตัวแรกครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ตัวเนี้ย จะอยู่ที่ drop 8 มิล นะครับ ด้านหลังเนี่ย 40 ด้านหน้า 32 จะคือ drop 8 ครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 176 อันนี้จะ 176 นะ ถ้าเป็นตัวแรกจะอยู่ที่ 167 นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ ต่างกันนิดหน่อยครับ ไม่ได้หนักมาก ก็เพื่อนๆก็น่าจะ รู้รายละเอียดจากคนที่เขารีวิวกันเยอะแยะแล้วนะ พอดีผม เพิ่งได้มาเป็นสีของโตเกียวนี่แหละ Rawdacious Pack ก็สวยดี สีขาวชมพูแดง เด่นดีเหมือนกัน ก็เลยเอามา ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า รุ่นนี้สีนี้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็คือเหมือนตัวแรกเลย ผมว่าต่างกันตรงแค่ตัว upper จาก Vapor Weave เป็น Engineer Made แล้วก็ เชือกด้วย จะต่างกันอยู่ 2 ที่นั่นแหละ ก็คือ upper กับ เชือกที่ต่างตัวแรก นอกนั้นผมว่าเหมือนกันครับ ไม่ต่าง ใครมีตัวแรกอยู่แล้ว ผมว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปลี่ยน มาใช้ตัว 2 แต่ว่า ถ้า ใครอยากมี ว่าเฮ้ยมันสวยดี แต่ก็ลองดูครับ แล้วตัว 2 เนี่ยโหสีเยอะมาก ลายสวยมาก มีอยู่ตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็นของ Nike ทำกับ อะไรอ่ะ Blue Ribbon หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มันจะเป็น ลายเสือ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผม ขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูเนาะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะ ตัวนั้นผมอยากได้มากเลย เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมีคนแบบให้ pre-order ไหม ถ้ามีก็ น่าจะโดน ชอบมากลายเสือ งั้น คลิปนี้ก็ ไปก่อนครับ วันนี้เอามา ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าNext 2 สีนี้เป็นยังไงบ้าง คลิปหน้า จะเป็นรองเท้าคู่ไหน เดี๋ยวเรามาตาม ดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไร แต่ผมบอกเลยว่า โอ้คู่นี้เด็ด กว่าจะได้มาก็ ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่า เมืองไทยมันหาไม่ค่อยมีอ่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันว่า คู่หน้าจะเป็นอะไร งั้นก็วันนี้ก็ผมไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ